ชยันโต โพธิยามูเลสักยานันตันทิวะทโนเอวัง
มูมาแล้วพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนับหมื่นคน เข้ากราบหลวงปู่ศิลา สิริจันโทในงานถวายกุฏิวันพุธที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปชมความปิติสุขของลูกหลานที่ร่วมกันทำเพื่อหลวงปู่ศิลา และชมความอัศจรรย์ของหลวงปู่ในงานกันได้เลยครับผม
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเนอะนะครับเราได้น้อมจิตน้อมใจได้ ถวายกุฏิแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมอุทยานนะครับให้ เป็นของสงฆ์วันนี้เรามารับอานิสงส์ ร่วมกันแล้วก็รับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาภาษาบาลีในลำดับต่อไปนะครับเนาะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อนะครับที่ได้มาร่วมในงานวันนี้ นิมนต์นะครับผม
พญายังอยู่กุมุภาคตาบลมันจึงพร้อมกันมาถวายบาทพญานาคราช เงินคำนาทีหลวงปวง
คนมากันแน่น แต่ทำไมถึงมีแต่รอยยิ้มไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของลูกหลานที่มากราบปู่ทั่วทุกสารทิศทั่วประเทศไทย
มืดฟ้ามัวดินคนเยอะมากเลย
ก็ พวกเราเออใช่
ศรัทธาเนาะ
ที่เราเป็นลูกศิษย์อะ
เราอยู่กันมาตั้งแต่สวนส่งเนาะ
ใช
ต่อนนั้นก็แบบก็ก็เยอะแต่ว่าไม่ไม่ขนาดนี้
ใช่ ตอนนี้รู้สึกว่าบารมีหลวงปู่
แบบไปไกลมากเลย
ใช่
รถติดเป็นกิโลค่ะ นั่นน่ะ
ที่สุด
เอาไม่มดมดยังไม่มีที่ยืนอ่ะ
สวัสดีครับน้องดัตเมืองเลยครับสวัสดีครับก็น้องดัตเมืองเลยมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดคลองแปดขอนแก่นมีอยู่ที่พันทิพย์พันทิพย์
อันนี้
ต้องบอกว่าน้องดัตเนี่ยเป็นดาวรุ่งพระเครื่องในสายหลวงปู่ โซนภาคอีสานเนี่ยเบอร์ต้นๆเลยนะครับวันนี้น้องดัตรู้สึกยังไงบ้างครับภาพเมื่อสิบปีก่อนที่น้องดัตไปกราบหลวงปู่กับ ปัจจุบันนี้
ครับ ต้องบอกว่า มหาศาลจริงๆพี่นุนะครับนึกถึงเมื่อก่อนที่เราไปหาหลวงปู่ตั้งแต่นั่งแปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มอ่ะสี่ทุ่มอ่ะหลวงปู่ไม่ให้กลับ
ครับ อยู่กับหลวงปู่ไปเลย
อยู่กับหลวงปู่ก็อยู่กับหมาแค่นั้นเลยนะครับแต่พอเห็นทุกวันนี้คือเราศิษย์ใกล้เราเลย
ครับ ครับ ครับ
เราผมอาจจะไม่ได้มาบ่อยเท่าพี่กรุงเทพด้วยซ้ำนะเพราะแค่นี้ก็หลวงปู่ก็รับแขกทั้งวันแล้วไง
ครับ ใช่ครับเพราะบางบางบางคนเขามาไกลเราก็ต้องต้องเราอย่าเอาเอาว่าเราเป็นลูกศิษย์เก่ายุคต้นอ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ครับ อืมใช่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  ใช่เราเรามีโอกาสมาก่อนแล้วใช่ครับ
ครับก็ต้องเปิดโอกาสให้ให้ให้คนอื่นได้กราบไหว้ใช่ไหมครับแล้วน้องดัตมองยังไงเกี่ยวกับ
อ่า ใช่ ก็
ภาพบรรยากาศในวันนี้
ถ้าบรรยากาศเอาตั้งแต่ผมเกิดมาผมเล่นพระมาสิบเอ็ดปี
ครับ
ผมไปงานหลวงปู่ดังๆมาเยอะ
ครับ
นี่เป็น
ปรากฏการณ์เลย
ถือว่าปรากฏการณ์ที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมในชีวิตผมเลยนะ
ครับ
ครับในเกจิที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่เนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจ
ต้องบอกว่า อดีตเนี่ยอาจจะมีหลายๆเกจิที่ที่ที่เราเกิดไม่ทันนะครับน้องดัตนะคือเกจิยุคเก่าเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะโตทันนั่นแหละถ้าพูดกันตรงๆนะครับแต่วันนี้เรามีมีความสุขกับกับครูบาอาจารย์ที่ที่ที่เราอยู่กันมาเก็บวัตถุมงคลของท่านมาศรัทธาท่านมาเนี่ยตั้งแต่ท่านยังไม่ดังไม่ดังเลยแล้วมาเห็นภาพในวันนี้ที่คนมาหลายๆหมื่นคนเนี่ยมันมีความปิตินะแล้วได้
ใช่ใช่ ใช่ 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 อืม ครับ ใช่ ครับ
แล้วเป็นวันงานที่ฉลองกุฏิฉลองกุฏินี่คือเป็นกุฏิหลังแรกของหลวงปู่เลย
ใช่ถือว่าเป็นโดยปกติเกจิที่จะมีคนมาเยอะขนาดนี้ต้องเป็นงานอายุวัฒนมงคล
ครับ
นะครับแต่นี่คือโดยวันปกติอันนี้คือวันฉลองเนาะคนก็มามากมายต้องมี
วันฉลองกุฏิ
ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นอ่ะแต่ผมเชื่อว่าถ้า
ผมว่าเกินนะผมว่าเกิน
ถ้าคนถ้าพื้นที่รองรับได้มากกว่านี้ผมว่าเป็นแสนก็ก็เต็ม
ครับ เป็นแสน ผมว่าวันวันนี้นะในความรู้สึกผมเมื่อกี้โดรนบินขึ้นมานะครับรถยาวสามกิโลเฉพาะรถที่จอดนะใช่สามกิโลครับ
อืม อืม ใช่ไหม เป็นมดอ่ะพวกเราเป็นมดเลย
เป็นมดใช่ครับก็ประมาณผมว่าน่าจะจุคนอยู่ประมาณสี่ห้าสี่ห้าหมื่นคนวันนี้ ก็
ครับ
ตั้งตั้งแต่เช้าครับผมมาตั้งแต่หกโมงนี่เที่ยงแล้วคนยังหนาแน่นอยู่เลย
ต้องบอกว่าแม่น้ำทุกสายในตอนนี้
ไหลเข้ามาหาหลวงปู่ทั้งหมด
เส้นนี้ทั้งหมดมวลชนที่มาในวันนี้ผมว่า
ครับ พูดแล้วน้ำตาไหล
ผมว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างจังหวัดไม่ได้อยู่นี้ด้วยซ้ำ
ครับ
ถ้าไม่ได้อยู่กาฬสินธุ์นะเนี่ยที่เห็นหน้าอยู่อยู่กรุงเทพอยู่ภาคใต้อยู่ไหน
ครับ
เพราะพี่นุเป็นเสาหลักจริงๆ
แต่ล้วนล้วนแล้วทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือความศรัทธา
ตอนนี้ถือว่าเป็นเสาหลัก ใช่ครับ ศรัทธาแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับหลวงปู่ร่วมยินดีกับธรรมอุทยานพระธาตุหมื่นหิน
ครับ ถึงวันนี้หลวงหลวงปู่อาจจะธาตุขันธ์อาจจะอ่อนแรงไปนิดนึงไม่สบายนิดนึงแต่ท่านก็นั่งให้โอ้โหมารับฉลองกุฏิให้อะไรให้ก็เป็นภาพที่ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วน้องดัตมองยังไงกับเสมารุ่นฉลองกุฏินี้ครับ
รอครับเฝ้ารออย่างมีความหวังเฝ้าอย่างมีความหวัง
ทำไมต้องยิ้มหวานด้วยครับ รอนี่คือรอยยิ้มหวาน
ผมผมผมไม่ได้ทักขอยอดพี่นุเลยนะเพราะว่าผมรู้ว่า
คือ
พี่นุไม่เห็นแชทหรือตอบไม่ทันหรอก
น้องดัตเนี่ยอยู่ในใจอยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเรามาด้วยกันตั้งแต่รุ่นแรกๆเราช่วยเผยแผ่บารมีหลวงปู่เนี่ยต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน้องดัตเผยแผ่บารมีหลวงปู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือจะเป็นเหรียญของวัตถุมงคลของหลวงปู่น้องดัตโพสต์ทุกวันโพสต์ให้เซียนใหญ่ได้รับรู้ได้เห็นได้มีความเคลื่อนไหวมีการอัปเดตราคามีการซื้อขายกันทุกวันก็ทุกทุกทุกคนน่ะผมว่าเป็นส่วนร่วม
ครับ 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 ครับ
ให้ให้ครูบาอาจารย์เราได้ได้
ได้เป็นที่รู้จักได้
อาเป็นที่รู้จัก
ผมจะโพสแบบเผยแผ่เผยแผ่ให้ไพศาลจริง
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลวงปู่เราเนี่ยเก่งจริงๆ
ๆเก่งจริงเก่ง
บารมีท่านเยอะจริงๆพี่ จริงไหมครับน้องนัทครับ
เก่งมากเก่งมาก
สำหรับการมางานฉลองกุฏิวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะครับ แล้วก็เรามาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรานะครับ ก็วันนี้ อนุโมทนาสาธุบุญกับ ผู้สร้าง แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้ร่วมจองและได้ร่วมทำบุญร่วมกันที่ก่อสร้างกุฏิแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราหรือหลวงปู่ศิลาของเราได้ พักพำนักที่นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบุญเป็นคุณของเรามากๆที่ ที่ได้สร้างที่อยู่ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา นี่แหละจะเป็นบุญที่นำพาให้พวกเรานะครับ คือ ตามคำอวยพรที่หลวงปู่ให้เลยนั่นคือพบกับมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัตินี่แหละคือปัจจัยที่ทำให้พวกเราจะได้สมบัตินั้นๆครับต้องขออนุโมทนากับผู้สร้างและก็พี่ๆน้องๆทุกๆคนที่ร่วมกันทำบุญจนเกิดกุฏิหลังนี้ ให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราหลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับ
มาอยู่ข้างนอกได้สัมผัสบรรยากาศโรงทานแล้วก็เห็นผู้ที่มีความเคารพในองค์หลวงปู่นะครับมาทันพี่มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วครับคนเยอะมากศรัทธาหลวงปู่บารมีมากล้นนะครับฝากให้ทุกท่านมีโอกาสก็มากราบหลวงปู่ไว้นะครับ
แล้วห้อยพระอะไรมางานเนี่ย
ณพันพันล้านกับนารายจักรครับ
อ๋อ
นะครับ
โอเคนะครับ
ครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มอ่ะปลื้มปิติ เป็นงานใหญ่ชุดนี้ก็คงเหมือนเดิมจัดเต็ม
สำหรับวันนี้นะครับวันงานฉลองกุฏิหลวงปู่ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านขอบคุณตากล้องขอบคุณพี่วางขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับก็บรรยากาศก็จะสนุกขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นงานเฉลิมฉลองหลวงปู่ได้รับแล้วขนลุกเลยพูดแล้วขนลุกหลวงปู่รับถวายกุฏิเรียบร้อยแล้วครับก็เนี่ยดูก็จะเจอบ้าๆบอๆแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกติไป ครับมันเป็นงานมงคลเป็นงานมงคลไงใช่ไหมครับมันก็ต้องมีความสุขเป็นเรื่องปกติครับพี่มดครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเฮียที่ค่อนข้างจะป่วยทางจิตนิดนึงครับฝากพี่เทพพูดถึงบรรยากาศในในวันนี้นะครับพี่
บรรยากาศสุดยอดมาก
เป็นไงบ้างครับพี่ดูแล้วมีความเข้มขังไหม
เอาว่าดูแล้วมีความเข้มขังมีความสุขแล้วก็ ประชาชนมาเยอะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของพี่เลยไหมครับที่มากราบหลวงปู่
ครั้งแรกครั้งแรกใช่ใช่ครั้งแรก
แล้วเห็นเห็นหลวงปู่แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ดูแล้วแกมีความสุขดูแล้วแกมีคือเราอ่ะ เพิ่งมาหาหลวงปู่ครั้งแรกเพิ่งมาครั้งแรกไม่เคยมา
ครับ ครับ
แล้วก็มาวันนี้ก็ถามว่าดีใจไหมที่มามีใจมากแล้วก็มีความสุขที่ได้มาไหว้หลวงปู่แล้วมาร่วมร่วมงานถวายกุฏิกับพี่เขา
ก็ ใช่นี่ครับบรรยากาศแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ฝากฝากไว้นิดนึงนะครับพี่
อ๋อเหรียญรุ่นนี้ครับสบายใจได้ยาว
ยาวอ่านี่ครับ
ยาวเชื่อผมว่าผมอยู่มานานแล้ว
สวัสดีพี่เอกเอกราชบุรี
เอกเมืองกาญครับเอกเมือง
อ๋อเอกเมืองกาญนะครับบรรยากาศในวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้โหสุดยอดมากครับปลื้มปิติตื้นตันนะ
ต้องบอกว่าพี่เอกเนี่ยอยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่กุฏิเก่าๆเลยนะพี่นะตั้งแต่สวนสงฆ์ตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ดังเลย
ใช่ครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ
ก็ลูกศิษย์ยังน้อยๆอยู่เลย
ใช่ครับ
ทุกวันนี้พี่มาเห็นบรรยากาศในวันนี้ครับ
ผมผม
คนสี่ห้าหมื่นคนในวันนี้พี่รู้สึกไงบ้างครับ
ผม ตื้นตันก่อนอื่นเลยตื้นตันมากแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่า หลวงปู่เราเนี่ย แผ่ไพศาลจริงๆบารมีหลวงปู่เรา
ทั่วโลกเลยพี่ผมขนลุกเลยเนี่ยยืนตรงเออขนลุกมาก
ทั่วโลกเลยพูดแล้วขนลุกจริงๆพูดทุกครั้งก็ปลื้มปิติทุกครั้งฮะปลื้มปิติทุกครั้งแล้วต้องต้องขอบคุณพี่นุเลยล่ะจริงๆแล้วผู้สร้างนี่มีส่วนเผยแผ่บารมีหลวงปู่ให้ให้ทุกคนได้รู้จักกว้างกว้างขึ้นจริงๆฮะ
ครับ ครับ แล้ว อันนี้คือพูดจริงใช่ไหมครับ
พูดจริง
วันนี้ก็ต้องขอบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่มาร่วมงานกันอะไรกัน
ครับผมครับผม ครับ
มันเป็นงานเฉลิมฉลองนะพี่ก็ต้องมีความสุขหัวเราะเล่นกันเป็นเรื่องปกติ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
ครับก็ต้องฝากติดตามช่องมูมหานิยมไว้ด้วยนะครับช่องนี้นี่เบอร์หนึ่ง
ใช่
อนาคตจะเป็นเบอร์หนึ่งของ
เบอร์หนึ่งแน่นอน
อ่าเบอร์เบอร์หนึ่งของ
เบอร์หนึ่งแน่นอนเบอร์หนึ่งแน่นอน
ของสายมูเลย
อ่า
อ่านี่นะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยแล้วขอบคุณ
ครับครับ
ช่องมูมหานิยมด้วยนะครับอ่า
ฝากช่องนี้ด้วยฝากช่องนี้ด้วย
ฝากช่องนี้ด้วยนะครับมูมหานิยม <laughs> <laughs>
น้องมดน้องมาเข้าไปเป็น
สมบูรณ์สำเร็จสมปรารถนา งานถวายกุฏิหลวงปู่ศิลา สิริจันโท โลกจำไว้นี่คือความกตัญญูที่ลูกหลานทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลกตั้งใจถวายกุฏิหลวงปู่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะจารึกและขอผลบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำได้ร่วมได้สร้างและได้เห็นคลิปนี้จงประสบความสำเร็จดังใจปรารถนาเถิด